ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนของครูกรรณิกาจันทร์หงษ์นะคะ ในวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องงานเกษตรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการดูแลรักษาพืชนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับประเภทของงานเกษตรนะคะ งานเกษตรนะคะ ก็จะมีทั้งการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การประมง แล้วก็การเกษตรแบบผสมผสานนะคะ วันนี้นะคะ เรามาดูวิธีการดูแลรักษาพืชกันดีกว่านะคะ การดูแลรักษาพืชอย่างถูกวิธีนะคะ จะทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตได้ดี จนถึงเวลาให้ผลผลิตนั่นเองค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ที่เราจะใช้ในการดูแลรักษาพืชว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เราจะต้องมีปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเอาไว้ใช้ทำอะไรคะ ปุ๋ยเอาไว้ใช้ใส่ลงดินนะคะ เพื่อให้เป็นอาหารของพืช ก็มีทั้งปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยอนินทรีย์นะคะคำว่าอินทรีย์ อินทรีย์หมายถึงร่างกาย ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือปุ๋ยที่ได้จากส่วนของร่างกายของพืชและสัตว์นั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นพวกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกนะคะ และก็ปุ๋ยอนินทรีย์นะคะ ก็จะเป็นพวกปุ๋ยเคมีอะไรพวกนี้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะใช้เพื่อประโยชน์อะไรทั้งสองอย่างนะคะ มีประโยชน์เหมือนกันเลย ทั้งปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีนะคะ ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของการปรับปรุงดินหรือบำรุงดินเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์จะดีกว่านะคะ ส่วนปุ๋ยเคมีเนี่ยถ้าเราใส่ไปนานๆนะคะ หรือว่าเราใช้ไปนานๆ ก็จะทำให้คุณภาพของดินนั้นเสื่อมสภาพได้นะคะ ก็ต้องใช้สลับกันนะคะ ทั้งปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ต่อไปก็จะเป็นบัวรดน้ำนะคะ บัวรดน้ำเอาไว้ใช้ทำอะไร บัวรดน้ำก็ไว้ใช้รดน้ำต้นกล้านะคะ ในกระบะหรือว่ากระถางนั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้รดน้ำในแปลงปลูกที่เป็นขนาดเล็กๆนะคะ เราจะใช้บัวรดน้ำนะคะ ถ้าเราใช้สายยางรดน้ำเนี่ยอาจจะทำให้ต้นพืชนั้นหักหรือว่าเสียหายได้นั่นเองนะคะ ถ้าต้นพืชนั้นยังเล็กๆอยู่นะคะ เราจะไม่นิยมใช้สายยางนะคะ แต่ถ้าต้นพืชโตแล้วหรือว่าใหญ่แล้วนะคะ เราก็จะใช้สายยางนะคะในการรดน้ำต้นพืชนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ชนิดถัดไปนะคะ ก็คือช้อนปลูก ช้อนปลูกรูปร่างจะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ช้อนปลูกนะคะอ่าลักษณะคล้ายๆกับช้อนที่เราเอาไว้ทานข้าวเลยนะคะ ช้อนปลูกทำหน้าที่อะไรคะอ่าเอาไว้ขุดหลุมนะคะ ปลูกพืชหรือว่าขุดย้ายต้นกล้านะคะ หรือว่าจะใช้ ตักปุ๋ยใส่ต้นพืชก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นส้อมพรวนนะคะ ส้อมพรวนก็จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับช้อนเลยนะคะ ก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับส้อมที่เราเอาไว้รับประทานอาหารนั่นเองนะคะทำหน้าที่อะไรคะเอาไว้ใช้พรวนดินให้ร่วนซุยนะคะ แล้วก็ช่วยกำจัดหญ้าในขณะที่เราพรวนดินด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นเสียมนะคะ เสียมจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ใช้ขุดหลุมปลูกต้นพืชและใช้พรวนดินก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นวัสดุแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาต้นพืชนะคะ ในการปลูกพืชนั้นนะคะ ก็จะมีวิธีการดูแลรักษาต้นพืชให้จนออกผลผลิตได้ดังต่อไปนี้ด้วยกันนะคะ วิธีการก็จะมีอยู่สี่วิธีการหลักๆด้วยกันนะคะหนึ่งนะคะก็คือการรดน้ำนะคะ น้ำนะคะจะเป็นตัวช่วยในการสร้างอาหารนะคะ ช่วยละลายแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะคะ แล้วก็ถูกรากของพืชนะคะ ดูดลำเลียงขึ้นไปนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรรดน้ำนะคะ ให้กับพืชในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ แล้วแต่ชนิดของพืชนะคะว่าพืชประเภทไหนต้องการน้ำแบบไหนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะรดน้ำอยู่ที่เช้าหนึ่งครั้ง แล้วก็เย็นหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ควรรดมากจนเกินไป ถ้ารดมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้รากของพืชนั้นเน่าได้นะคะสองค่ะ การถอนและการเก็บวัชพืช วัชพืชคืออะไร วัชพืชก็คือหญ้านะคะ หรือว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะ ในการปลูกพืชชนิดนั้นนะคะ คือหญ้านะคะ ก็จะมาแย่งอาหารถ้าเราเก็บเอาไว้นะคะ ถ้าเราไม่กำจัดเขาออกนะคะ เขาจะมาแย่งอาหารจากพืชของเราทำให้ต้นพืชของเรานั้นเจริญเติบโตช้านะคะ เราจึงควรถอนหญ้าแล้วก็เก็บหญ้าออกเป็นประจำนะคะ สาม การพรวนดินนะคะ การพรวนดินมีประโยชน์ก็คือทำให้ดินนั้นโปร่งร่วนซุยนะคะทำให้รากของพืชนั้นสามารถชอนชัยนะคะ ไปหาน้ำหาอากาศหาปุ๋ยนะคะ สี่นะคะ การใส่ปุ๋ยเป็นการให้อาหารแก่ต้นพืชนะคะ โดยใช้ช้อนปลูกนะคะ โรยปุ๋ยให้ทั่วดินและก็กระถางนะคะ หรือว่าแปลงปลูกก็ได้นะคะ ในปริมาณที่พอเหมาะพอสมกับพืชนะคะ บอกแล้วนะคะว่าปุ๋ยมีอยู่หลากหลายประเภทด้วยกันนะคะ แบ่งหลักๆก็เป็นปุ๋ยปุ๋ยพวกปุ๋ยอะไรนะคะอนินทรีย์กับปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ก็ให้เราเลือกใช้นะคะ ให้เหมาะสมกับพืชแต่ละชนิดนะคะ นักเรียนจะเห็นแล้วนะคะว่าการปลูกพืชนะคะ แล้วก็การเลี้ยงสัตว์เอาไว้รับประทานเองนะคะ จะเป็นการช่วยประหยัดรายจ่ายของครอบครัวเรานะคะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในการทำงานเกษตร แล้วก็ได้ผลผลิตที่ปลอดภัยนะคะ เอาไว้ใช้ภายในครัวเรือนของเรานะคะ และยังทำให้เกิดเวลาว่างต่อตนเอง แล้วก็ครอบครัวของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาพืชกันไปแล้วนะคะ การบ้านท้ายบทเรียนวันนี้ของนักเรียนนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาพืชมาอย่างน้อยสามชนิดนะคะ หรือว่าสามชิ้นนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีประกอบให้สวยงามด้วยอย่างเช่นนะคะ ถ้าหนูจะจะเอาช้อนปลูกนะคะ หนูก็วาดภาพช้อนปลูกแล้วก็เขียนคำว่าช้อนปลูกลงไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนสามารถทำลงในสมุดแล้วก็ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ